สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอีฟ อภิสร์ญาทวงถามภาพวงจรปิดช็อตแตงโมตกน้ำเพราะไปฉี่ท้ายเรือยังคงเป็นคดีที่ถูกจับตาทั้งคนในวงการบันเทิงและประชาชนทั่วไปสำหรับคดีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหตุให้เสียชีวิตล่าสุดนางแบบสาวอีฟ อภิสร์ญาพัฒนวรทรัพย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแตงโมหลังจากที่มีข่าวคดีนี้มีแนวโน้มว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งว่าสาเหตุที่นักแสดงสาวพลัดตกเรือจนเสียชีวิตนั้นเป็นอุบัติเหตุโดยสาวอีฟได้โพสต์ภาพนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้สัมภาษณ์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณปีนี้แล้วท่านอยากให้ประชาชนจดจำแบบไหนก็เลือกเอาถ้าผู้ตายไม่ได้รับความเป็นธรรมมันจะเป็นการปิดคดีที่อัปยศที่สุดไม่ใช่แค่คนไทยที่หมดศรัทธาแต่รวมไปถึงต่างประเทศด้วยถ้าจะโยนความผิดให้คนตายนั่งฉี่แล้วปิดคดีว่าเป็นอุบัติเหตุก็เอาสิไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้มาให้ได้ว่าเดินไปท้ายเรือทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็พลัดตกน้ำเองจากท้ายเรือไปหามาให้ได้อย่าตัดต่อนะ แฮชแท็ก แตงโมต้องไม่ตายฟรี แฮชแท็ก แตงโมต้องได้รับความยุติธรรมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ